I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ไปออกทริปที่ไหนนะครับผมว่าด้วยเรื่องสภาพภูมิอากาศทุกวันนี้นะครับมันทำให้รถเราเลอะนะครับผมผมเองก็บอกเลยว่าล้างเองบ้างบางวันที่ขี้เกียจก็จำเป็นจะต้องพึ่งร้าน car care นะครับเพราะว่าบางทีเราก็ล้างเองแต่เราก็ไม่มีเครื่องมือหรือสารเคลือบรถที่ดีๆนะนะครับผมก็เห็นมีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองแถวจอหอเลยนะครับผมอยู่แถวแถวโลตัสจอหอนะครับชื่อว่าร้าน Eco Wash นะครับผมโปรโมชั่นทางร้านเขาได้ยินบอกว่ารับประกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่าสมมุติว่าผมล้างวันนี้ฝนตกวันนี้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงผมกลับไปล้างฟรีได้ใหม่เออมันมีการรับประกันแบบนี้นะครับผมทั้งรถยนต์และรถบิ๊กไบค์เนาะหลายอย่างแหละที่ทางร้านมีบริการเดี๋ยวเราไปล้างรถกันดีกว่านะครับผมจะได้รถเงาเงางามๆไปออกทริปกันในวันอาทิตย์นะครับผมไป
Get shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy.
ถึงนะครับผมร้าน Eco Wash นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปล้างข้างในกัน
ไงครับเล
สวัสดีครับเฮีย
โอ้ยมาไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาล้างรถเดี๋ยวครับเฮีย
โอ้ยมาจากไหนนอเนี่ย
คือวันนี้พา เอฟ ซี มาล้างรถที่ Eco Wash ครับ
อ๋อแจ๋วแจ๋ว
เหมือนเดิมครับเฮียล้างเหมือนเดิม แต่วันนี้เดี๋ยวผมขอถามเยอะหน่อยนะเพราะวันนี้พากองทัพ
อืม ครับ
เอฟ ซี มาล้างรถ
ครับผม
ก็คือเผื่อ เอฟ ซี อยากจะตามมา
อ่า
ใกล้ๆบริเวณโคราชเราจอหอนะครับผม
ได้เลยได้เลย
อ่ะโอเคมีล้างแบบไหนบ้างเฮีย
เราจะมีล้างแบบไอ้น้ำร้านเราจะเป็นที่เดียวในโคราชเลยที่ล้าง
ล้างไอ้น้ำ
ระบบไอ้น้ำซึ่งมันจะทำความสะอาดตามซอกตามรูตามสิ่งที่ว่ามันที่ล้างทั่วไปมันจะล้างไม่ถึงครับนี่จะเราจะล้างแบบให้ละเอียด
อ๋อ อ่ะฮะ
ครับแล้วจะมีล้างทรงล้างโซ่เคลือบโซ่ให้อีก
อ๋อ
ครับอ่าตอนนี้โปรโมชั่นอ่าเราจะมีเคลือบโซ่ล้างโซ่ครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ steam ไอน้ำ
อ่า
อืมเราจะมีพวกโปรโมชั่นอย่างอื่นอีกอ่าฟิล์มกันรอย
ครับ อ๋อนี่คือติดฟิล์มกันรอยได้ด้วย
ได้ครับ
ผมก็เจอแต่เคลือบแก้ว
อ่าเคลือบแก้วเราทางร้านเราก็มีครับ
อ๋อบิ๊กไบค์เนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าไม่ต่างจากรถยนต์เลยนะครับผม
ครับเพราะโอกาสโดนสะกิดหินมันเยอะมากอืมความเร็วเนาะ
อ๋อคือ ฟิล์มกันรอยเป็นสติ๊กเกอร์ใสๆใช่ไหมครับ
รถ อ่าใช่ครับ เป็นฟิล์มฟิล์มอ่ะฟิล์มใสครับอืม
อ๋อแล้วแบบนี้ติดตั้งนานไหมเฮีย
ก็ถ้ารถบิ๊กไบค์เนี่ยอ่ามาเช้าบ่ายๆรับได้เลย
ครับ ไม่ไหวนะนี่
ไวครับอืม
ครับผมก็วันนี้ก็ล้างก่อนแล้วกันเฮีย
เรามี ได้ได้ครับ
สำหรับคนที่จะมาติดก็ต้องเตรียมรถมา
อ่าครับผม
วันหนึ่งวะเฮียประมาณนั้นไหมเคลือบแก้ว
วันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งเลยก็คือเคลือบแก้วแล้วก็ติดฟิล์ม
อ่า ติดฟิล์ม
อืมครับ
ประมาณนั้นวันนี้ล้างเคลือบสีทั่วไป เริ่มต้นเท่าไหร่ครับเฮีย
อ่า อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ผมได้ยินมาว่าโปรโมชั่นล้างรับประกัน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ใช่ครับถ้าเลออกไปโดนฝนโดนฝนเนี่ยเข้ามาได้เลยครับ
เฮ้ย ครับกลับมาไม่ต้องเสียเงินอีก
ไม่เสียครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมง
ใช่ครับผม
โอ้ปกติผมเคยเจอแต่ประมาณหนึ่งวันนะทุกคน
อ่าครับ
ก็คืออากาศหน้าฝนแบบนี้สบายเลยไม่ต้องเสียเวลาล้างเองแล้วแถมยังมีประกัน
ครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมงโอ้ดีได้เฮียครับ
ครับ รถเนี่ย มันตรงไหนที่มันโดนไม่ได้โดนน้ำโดนอะไรเนี่ยบอกบอกเฮียได้นะเดี๋ยวน้องๆเขา
เออดีมากเฮียคือปกติแล้วผมไปล้างรถที่ไหนเขาไม่เคยถามนะ
อืม อ่า ครับ
คือด้วยความที่ผมเป็นคนรักรถอยู่แล้ว
อ่าครับครับ
ต้องบอกเลยว่าคือถ้าล้างรถทั่วไปอ่ะรถบิ๊กไบค์พวกนี้เนาะมันจะเป็นรถที่แบบว่ามีของแต่งเยอะหน่อยเฮียตัวนี้จะเป็นประกับที่แบบแต่งมาจะเป็นไฟฟ้า
ครับ ครับ อืม
อ่ามันก็จะมีพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะหน่อย
อ่าครับครับ
อ่าสังเกตดีๆพวกจอไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
หลักๆของหวงผมก็จะหวงช่วงพวกจอยข้างหน้าโซนหน้าจะเป็นไฟฟ้าเยอะแล้วก็เบาะตัวนี้ก็คือจะเป็นเบาะที่แบบค่อนข้างแห้งยาก
อ่า ครับครับ อ๋ออ่าโอเค
ใช่ถ้าเปียกแล้วคือเป็นสังคังได้นะเฮีย
ครับ <laughs>
ได้จำเป็นจะต้องหุ้มหุ้มเบาะให้หน่อยหุ้มเป็นพลาสติกแล้วก็ระวังตัวนี้ให้หน่อยนะเฮียเนาะโอ้ก็ประมาณนี้เฮีย
อ่าครับ ได้เลย ได้เลยครับ ดิมเดี๋ยวมาดูนี้ให้เลหน่อยดิ
ใช่ใช่
เนี่ยมีเบาะมีตรงนี้นะที่สติ๊กไว้ห้ามโดนน้ำอืม
ครับ นี่อ่านี่ใช่ไหมครับ
I could only see all the time that we wasted. But you won't let it be, let it be. When you say that we were coming around, and you.
อันนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับเฮีย
อ๋อตอนนี้จะเราจะฉีดโฟมเพื่อชำระเอ่อให้มันเคลือบตัวรถให้หมดทั้งคันครับ
ครับผม
แล้วแล้วต่อไปอ่าครับ
คือ ปกติคือผมมาผมก็จอดรถไปปุ๊บแล้วผมก็ไปนั่งพักอยู่ในห้อง
อ๋ออ๋อ
ใช่
ครับ
อันนี้คืออยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่าขั้นตอนเลยวันนี้
ไม่ อ่านี่เลย
ว่าล้างยังไงบ้างโอ้
เราจะ ดูอย่างละเอียดเลยครับเดี๋ยวน้องเขาอ่าฉีดโฟมฉีดอะไรเสร็จเนี่ยต่อไปก็จะเป็นไอ้น้ำ
ครับผม อ๋อ
นั่นแหละเราจะมีที่เดียวในโคราชเลยนะครับไอ้น้ำตอนนี้
ครับผมมันมันดีกว่าล้างอ่าพวกน้ำทั่วไปยังไงนะครับเนี่ย
อ่ามันจะทำความสะอาดตามรูขุมขนของรถที่มันเข้าไม่ถึงอ่ะหมายถึงว่าตามซอกตามมุมตามเหลี่ยมตามอะไรที่ว่ามันอ่า
ไอ้ที่ว่าในซอกแล้วกันเนาะเฮียเนาะ
ครับใช่ใช่มันจะมีแบบพวกไอ้ไอ้สิ่งสกปรกที่มันเข้าไปอ่ะครับไอ้น้ำเนี่ยมันจะมีอ่าปรับอุณหภูมิได้นะของเรามี
อ๋อ ครับ โอ้มีมีร้อนมีเย็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วปกติ
อ่ามีปรับอุณหภูมิ
ต้องปรับอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เฮีย
อยู่อยู่ที่ประมาณแปดถึงเก้าสิบองศาอ่า
โอ้ร้อนน้ำต้มเลยนั่นน่ะกินกาแฟได้เลย
อ่าแต่แต่ว่าไม่มีผลต่อรถนะคือเขาออกแบบมามันเป็นผลิตภัณฑ์ของอิตาลีเลยตัวนี้นำเข้ามา
ครับผม ครับ
ครับ
เฮียแล้วไหนพิตตี้ไม่เห็นมาสักทีพิตตี้เฮีย
โอ้ยนี่ไง อ
อ๋อนี
ื
่
ม
ปกติเฮีย
ครับ
อ่าล้างบ้างไหม
อ๋อ
<laughs> หมายถึงล้างรถไอ้เฮียเป็นคนล้างไหมใช่
ล้าง อ๋อล้างล้างประจำล้างอ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าไปล้างตัวไปล้างอะไรไม่ใช่
อืมผมก็คิดไปไกล
ผมอยู่นานหน่อยนะเฮีย
ได้เลยครับ
เฝ้านานหน่อยนะครับเฮีย
รถยนต์จะเยอะหน่อยครับ
อ่าฮะหรือว่าเรารอน้องๆพิตตี้ไปล้างรถยนต์ด้วยเฮีย
ได้เออครับอืม
เนาะเราจะได้ดูรถยนต์ไปด้วยดู ขั้นตอนการล้างไปด้วยนะครับ
เผื่อ เอฟ ซี น้องเลจะ
ครับ
สนใจ
เฮียปกติแล้วร้านเรานี่เปิดทุกวันไหมเฮีย
อ่าร้านที่ร้านเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับไม่มีวันหยุดนะฮะอ่าไม่มีวันหยุดเลยครับเปิดทุกวันครับ
ครับ ไม่มีวันหยุดเลยโอ้คือได้ทุกวันเลย
สามร้อยหกสิบห้าวันครับ
โอ้โห นักขัตฤกษ์ไม่หยุดเลยเฮีย
<laughs> ไม่หยุดครับไม่หยุดครับอ่า
โอ้โห วันนี้คือถ้ามีล้างอย่างนี้บ่อยๆก็เรียกหน่อยนะเฮียผมพร้อมที่จะมา
ได้เลยครับ <laughs> เป็นโปรหน้าฝนนะฮะตอนนี้
โอ้หน้าฝน
หน้าฝนเราอยากให้ ดูคนที่รักรถนะฮะ
ครับผม
ดูแลรถให้เข้ามาดูครับว่าร้านเราเนี่ยล้างระบบไอน้ำเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันจะช่วย ให้ถนอมรถให้สีผิวรถมันแจ่มมันว้าวนะครับอืม
ครับ ฮะ อ๋อ
ทำความสะอาดได้ลึกมาก
ล้างรถนะเฮ้ยตาต้องดูรถนะอย่าจะดูคนด้วยล้างผิดนะ
เอ๊ะ ไปเลยเดี๋ยวเราไปดูรถยนต์ดีกว่า
ไปเฮีย
เรา
ขั้นตอนการล้างรถยนต์นี่มันเหมือนล้างบิ๊กไบค์ไหมครับเฮีย
อ่า step ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเคลียร์เคลียร์ผิวรถก่อนเคลียร์สิ่งเอาน้ำเนี่ยเคลียร์สิ่งสกปรกออกก่อนนะครับแล้วก็จะใช้โฟมอีกเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วคราวนี้เราจะมาถึงเป็นเป็นตัวของไอน้ำไอน้ำของรถยนต์เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็คุณสมบัติ คล้ายๆบิ๊กไบค์เลย
ครับผม
ตามซอกตามมันเนี่ยตามเนี่ยที่มันเข้าไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ที่น้ำมันเข้ายังเข้าไม่ถึงอ่ะไอน้ำมันจะไป
รถผมเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยราคาเดียวกันกับรถยนต์ไหม
อ๋อมันจะมีไซส์อ่ารถกระบะ
ครับ
มันเริ่มจากเริ่มต้นเนาะ
ครับ
เริ่มต้นสามร้อยบาท
สามร้อย
สามร้อยคือรถไซส์
ครับผม
S ไซส์ M
ครับ
ครับถ้ารถกระบะกับรถ
ครับผม
เอส ยู วี ก็อีกขึ้น
ครับ ราคาเดียวกันกับรถเอสรถรถ
อ่า
เอส ยู วี
เอส ยู วี กับรถกระบะสี่ประตูจะราคาเดียวกันครับ
อ๋อ
อ่าจะเริ่มต้นที่สี่ร้อย
แล้วรถสปอร์ตอะไรเฮียอ่ะมาแล้วอย่างแบบนี้เลยรถสปอร์ตรถสปอร์ตรถเก๋งราคาเดียวกันไหมครับ
อ่ารถ อ่า อ่าราคาเดียวกันครับเราเราเรา เราทำคุณภาพเหมือนกันครับ
ครับผม
คราวนี้ก็จะมีรถตู้ไซส์ไซส์รถตู้ไซส์ใหญ่รถที่ว่านำเที่ยวรถท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยอ่าที่เขาจะดูแลความสะอาดเยอะหน่อยเนาะ
ครับมีรถตู้ด้วย ครับผม
ไอ้ตรงนี้เราก็จะดูแลให้
The love, y'all, the love, y'all. The love, y'all, the love, y'all. The love, y'all, the love, y'all. People killing, people dying, shouldn't hurt you hear 'em crying. Can you practice what you preach? But you turn the other cheek. Father, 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 help us. Send some guidance from above. 'Cause right now people have.
ห้องนู้นมันมีอะไรครับเนี่ย
อ่าครับห้องนู้นจะเป็นห้องติดฟิล์มกับห้องเคลือบแก้วจะเป็นห้องติดฟิล์ม
อ้าว อ๋อตรงนี้จะมาทำความสะอาดแบบ
อ่ากับ อ่าครับ
ไม่มีฝุ่นเข้ามาไม่มีละอองน้ำเข้ามากวนแล้ว
ครับ อ่าคันนี้ก็คือติดฟิล์มกันรอย
ฟิล์มกันรอยหมายถึงเป็นอ่า
ฟิล์มอ่าฟิล์มกันสะเก็ดหินนะฮะกันกันสะเก็ดหิน
ก็คือเป็นฟิล์มเลย
อ่าเป็นฟิล์มใสครับครับก่อนก่อนที่เราจะติดอ่าฟิล์มฟิล์มกันรอยเนี่ย
แผ่นใสๆ ครับ
เราเราก็จะมี เคลือบแก้วให้ก่อนนะ
อ๋อ
เคลือบแก้ว
วางเคลือบแก้วไปก่อนเพื่อที่จะให้ความเงาของรถแบบสดใหม่ก็คือพูดง่ายๆคือเคลียร์ก่อน
อ่าเคลือบแก้ว เคลียร์ก่อนให้มันฉ่ำให้มันว้าวก่อนคราวนี้เราจะติดฟิล์มทับ
อ๋อ ครับผม ติดฟิล์มทับลงไปเพื่อที่จะให้สีมันสดใสที่สุด
อ่า อีกทีหนึ่ง ใช่ครับคราวนี้ฟิล์มตัวนี้ก็คุณสมบัติของมันก็คือจะกันสะเก็ดหินกันรอยเนี่ยคราวนี้แล้วก็ป้องกันสีผิว
ครับ ผมถามเลยผมว่ามีคนสงสัยเหมือนผมแน่นอนแล้วอย่างสมมติว่ารถเก่ากับรถใหม่เนี่ยรถเก่าจำเป็นที่ต้องมาทำไหมสำหรับการติดฟิล์มกันรอยอะไรเงี้ยรถรถมันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่อะนะลูกค้าที่ผมรับเข้ามานะจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถใหม่ที่เขารักรถเออรถรถใหม่เนี่ยเขาจะต้องเคลือบไว้ก่อนเคลือบแล้วก็ใช้ใช้ฟิล์มกันสะเก็ดหินนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
อ่าถ้ารถเก่าเนี่ยมันมันเยินมาแล้วเนาะเขาก็ไม่อยากจะมาลงทุนตรงนี้
ครับ
ก็เอาเป็นเคลือบแก้วก็ได้
อ๋อเปลี่ยนเป็นเคลือบแก้วก็ได้ก็ยังทำให้รถ
อ่าเป็นเคลือบแก้วก็ได้ครับ ใช่ครับ
เงางามเหมือนเดิม
ใช่ครับทางทางร้านเราเนี่ยคือตอนเนี้ยมีโปร
อ๋อ ครับ
ห้าพันเก้า
เริ่มต้นที่ห้าพันเก้า
ใช่เริ่มต้นที่ห้าพันเก้าครับ
เฮ้ยมันถูกมากเลยนะเฮีย
ทุกไซส์ทุกขนาดด้วย
ปกติรถยนต์ผมทำนี่เป็นหมื่นอัพเลยนะ
โอ้ตอนนี้ทางร้านเราจัดโปรหน้าฝนเนี่ยครับ
ครับเดี๋ยวผมลืมถามโปรโมชั่นฟิล์มกันรอยอย่างฟิล์มกันรอยบิ๊กไบค์แบบนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่า อ๋อบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ใช่ไหมเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
ครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยไม่แพงเลยปกติผมจะเคยเจออยู่ที่ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเลย
ครับ อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่เคลือบแก้วนะเป็นตัวอ่าสะเก็ดกันสะเก็ดหินอ่า
ครับ กันรอยเลยก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ฟิล์มใสๆอ่ะมาติดทุกซอกเลยอ่าแฟริ่ง
ครับ อ่าบิ๊ก บิ๊กไบค์ฮาร์เลย์พวกเนี้ยครับครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็นพวกฮาร์เลย์ใช่ไหมครับ
ครับบิ๊กไบค์อืม
รถ อย่างรถผมก็ทำได้
ได้ครับผมครับ
อ๋อ แล้วขั้นตอนนานไหมเฮีย
อุ้ยก็ถ้ามาเช้าถ้าเลมาเช้านะ
ครับ
เย็นๆก็ รับรถกลับได้เลยครับ
โอ้แล้วเฮียอย่างสมมุติว่า เอฟ ซี อยากมาจากช่องเลซ่ากำลังดูอยู่มีส่วนลดให้น้องบ้างไหมครับ
อืม ได้เลยครับบอก
เฮ้ยดีจังเลย
เอฟ ซี บอก
ครับ
น้องเลไปเลยนะว่ามาเป็น เอฟ ซี เดี๋ยวเฮียดูแลให้เดี๋ยวเฮียดู
อ่าบอกว่ามาจากคลิปพี่เล มีเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนี่ยเฮียอย่างไอ้เหลืองๆคืออะไรเฮีย
อ่าจะเป็นอันนี้จะเป็นตัว
ครับ
อบอบแก้วนะฮะคือหลัก
อบแก้วหมายถึงขั้นตอนที่เราเคลือบแก้วลงไป
หมายถึงว่า ขั้นขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือเราเราลงแก้วลงแก้วเสร็จหมดแล้วนะฮะอ่าทำให้แก้วมันเซ็ตตัวนะฮะ
ครับ ปกติถ้าเราไม่มีเครื่องตัวนี้ก็ต้องจอดรถนานหน่อยเพื่อที่จะให้มันสมาน
ใช่ครับ
ผิวแต่ถ้ามีอันนี้ก็คือไวขึ้น
ก็คือไวขึ้นเลยครับ
อ๋อเป็นนวัตกรรมใหม่เลย
ใช่ครับ
โอ้โหดีมากเลยตัวนี้บิ๊กไบค์ก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันครับ
อ๋อ เนี่ยไอ้สติ๊กเกอร์เหลืองๆนี่คืออะไรครับ
อ๋อเราจะติดกันพวกขอบ เวลาเราขัดนะมันจะไปโดนขอบโดนอะไรครับเราจะป้องกันให้ลูกค้ารถลูกค้าครับเคลือบแก้วเนี่ยเราล้างมาจากข้างนอกแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ ครับผม
คราวนี้เข้ามาห้องเนี่ยเราจะมาเคลียร์
ครับ
เนี่ยติดอันเนี้ยต่างๆนานาเนี่ยครับ
ครับ
ตามขอบตามเหลี่ยมตามมุมนี่ก็จะเป็นการขั้นตอนการการขัดก่อนนะฮะ
ทั้งหมดมันจะเสร็จเนี่ยต้องใช้กี่ step
สาม step ครับ
สาม step step หนึ่งคือ
step หนึ่งคือเบอร์หยาบครับ
เบอร์ยาก่อนขัดไปก่อน
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้คล้ายๆกระดาษทรายแบบนี้เหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับคล้ายๆครับ
อ๋อ ขัดยาก่อน
ใช่ครับ
แล้วอันต่อมาที่สองล่ะ
แล้วก็เบอร์กลางครับ เป็น step สองนี่ครับเป็นตัวนี้
เบอร์กลาง โอ้โหไม่ได้พี่นึกว่าทำรอบเดียว
ขัดสามรอบครับ
โอ้ยเฮีย
นี่เราเรามีเรามีขั้นตอนครับ
ขั้นตอนวิธี การทำคือ
ใช่ครับใช้เวลาครับใช้เวลา
ใช้เวลาพอสมควรเนาะเฮียเนาะอันนี้คืออันที่สองละ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็คือขัดให้ทั่วรถอีก
ใช่ครับ
เสร็จปั๊บ
น้ำยา
ตัว อันนี้เหรอ
น้ำยาเบอร์สามใช่ครับ
ก็ถึงเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอันนี้อันนี้คือขั้นตอนการขัดขัดเฉยๆนะยังไม่ลงแก้วเลย
อ๋อ คือขั้นตอนการเตรียมพูดง่ายๆคือเตรียมที่
ขัด
ใช่ใช่ครับคือเตรียมผิวคือ
จะลง
อ่า
ผิวต้องเรียบเนียนที่สุดแล้วก็ไม่มีริ้ว
เฮีย
ไม่ไม่มีริ้วรอย
รอยเก็บริ้วรอยให้หมดเลยครับ
ผมคิดว่าล้างเสร็จออกมาปุ๊บปุ๊บเสร็จก็ลงเลยเนาะแล้วก็ฉายรังสีในความคิดนะแต่ต้องมาเตรียมอีก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
โอ้โหค่อนข้างเยอะเลย
เตรียมผิว ใช่ก่อนลงแก้วก็จะ
อ่า กี่ layer
ถ้าตามหลักจริงๆก็เป็นสอง
อ่ะอ่ะ
layer ครับก็คือลงสองรอบ
โอ้โห
ใช่ครับผมลงสองชั้นก็คือ
รอบแรกก็คือปาดไปปื๊ดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมทั้งคันเสร็จครับอบอบอินฟราเรดก่อนหนึ่งรอบครับ
อ๋อ อ่าฮะ
พออบอินฟราเรดเสร็จปุ๊บก็ลงอีกชั้นที่สองครับ
โอ้โหถือว่านะครับผมว่าเคลือบแก้วต้องใช้ระยะเวลาเนาะป๋าเนาะเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ครับความยากง่ายมันขึ้นอยู่ที่สภาพรถที่ลูก
ยอด
ใช่ครับผม
ลูกค้าเอามาด้วยครับเราต้อง
อ๋อ
ถ้าลูกค้ามาแบบรอยขีดข่วนรอยอะไรเยอะเนี่ยเราเราก็ต้องทำงานหนักตรงที่ว่าเราต้องขัดให้
ครับ
เก็บรอยให้หมดเลยครับ
ให้ได้เก็บรอยให้หมดครับ เออบางคันใช้เวลาไม่เหมือนกันอย่างรถป้ายแดงรถมาใหม่อาจจะใช้สี่ชั่วโมง
ครับ ครับ อ๋อเป็นอย่างนี้ด้วย
อ่า
ใช่ครับผมใช่
อ่าแต่ว่าถ้า
ก็คือขึ้นอยู่กับว่ารถจากสภาพไหนมา
ใช่ครับครับอ่าแต่ว่าถ้ารถป้ายแดงมาใหม่เนี่ยอันนี้จะง่ายแล้วก็
ใช่ครับ
อ๋อ
สามสี่ชั่วโมงเสร็จแล้วส่งรถลูกค้าได้เลย
ครับผม อ๋อเป็นอย่าง
ใช่ครับ
ครับอืมครับ
นี้นะครับผมไม่แปลกเลยที่ต้องมาบอกว่านัดกันเป็นวันนะครับผมข้ามวัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับเฮียอย่างสมมุติว่าจะมานี่คือต้องเตรียมยังไงมั่งเฮียทักมาที่เพจไหนก่อนไหม
อ๋อมาที่เพจ
ครับ
Eco Wash ได้เลยครับตามตามที่ขึ้นโชว์นะโทรมานัดหมายได้ตลอดเวลาจะมีแอดมินดูแลตลอดส่วนใหญ่ลูกค้ามาเนี่ยบางทีเขาก็ไปเดินห้างเดินอะไรสะดวกเราก็ไม่ต้องนั่งรอน่าเบื่ออืม
ครับ ครับผม อ๋อ คือมามาจ่ายข้าวมาจ่ายอาหารมาซื้อข้าวซื้อของที่โลตัสเสร็จออกมาก็ได้ละ
อ่าจะมาซื้อของซื้อของใช้อ่า ได้เลยครับอื้
โอ
ม
สะดวกมากเลยนะครับผม
ครับอ่าเราจะมีเคลือบแก้ว
ครับเคลือบแก้วฟิล์มกันรอย
ฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินอ่าแล้วฟิล์มกรองแสงเนี่ยฟิล์มกรองแสงรถ
อ๋อหมายถึงฟิล์มหน้ารถ
เนี่ย หน้าหน้ารถประตูรถบานหลัง
อ่า ที่ว่าเป็นความเข้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า อ่าครับใช่ครับเราจะมีหลายเกรดครับอ่าเราจะมีอ่าตั้งแต่เกรดปกติจนถึงเกรดสูงสุดนะครับ
อ๋อ ครับ เกรดเริ่ม อ๋อมีเกรดเริ่มต้นจนถึงพรีเมียมเลย
ใช่ถึงพรีเมียมเลยครับ
อืมอย่างที่บอกนะครับผมราคาก็สอบถามได้รถมีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถ
ครับ ถ้า
เอสยูวีอ่ารถตู้ครับ
นี่แหละครับถ้า ถ้ามา เอฟ ซี ของน้องเลมานี่แจ้งมาเลยนะครับเดี๋ยวทางร้านดูแลเป็นพิเศษเลเดี๋ยวเฮียฝากด้วยเดี๋ยวตรงนี้จะให้น้อง
ครับ ครับ
เอ็ม ซี เขาแสดงรายละเอียดให้ฟัง
โอเคไปกันทุกคน
ครับ
สวัสดีค่ะเพียงดาวนะคะจากทางร้าน Eco Wash นั่นเองค่ะ วันนี้เพียงดาวจะมาแจ้งโปรโมชั่นให้ทุกท่านได้รับทราบกันด้วยนะคะในส่วนของโปรเคลือบแก้วกาฟิน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะซึ่งนำเข้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นนวัตกรรมนะคะที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ มีค่าความแข็งนะคะอยู่ที่ สิบ เฮดบวก รับประกันถึง สาม ปีเต็มนะคะแล้วก็ต่อกันด้วยสำหรับโปรเคลือบแก้วเซรามิกนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกไซส์ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งเรารับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มนะคะสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นที่คนรักรถจะต้องดูแลรถวันนี้นะคะ จากทางร้าน Eco Wash มามอบให้ทุกท่านแล้วค่ะ
เลตอนนี้รถเสร็จแล้วมั้งไปไปดูรถกันดีกว่านั่นจบแล้ว
ครับ เฮียเราคุยกันไม่ถึงยี่สิบนาทีเสร็จแล้ว
โอ้โห คุณภาพร้านเฮีย
ไวมากไวมากฝนไม่ตกนะเฮียวันนี้
ไม่ตกไม่ตกแต่ว่าทุกวันตก
โอ้โห
เรียบร้อย เป็นไงเกม
เงามากเลยน้องเป็นยังไงบ้างล้างรถพี่เป็นไงบ้าง
ก็จุดที่เลอะก็จะมีพวกคอท่อนะครับพี่ที่มันจะหนักๆหน่อยครับที่
เออ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับเก็บให้หมดเลยครับแล้วก็พวกหนาไม้พวกอะไรอย่างงี้ผมเก็บให้หมดเลยครับตามซอกตามอะไรผมเก็บให้หมดเลย
เฮ้ยเยี่ยม โอ้ยเหมือนไม่ได้ล้างเลยเหมือนแบบว่าคือมันแห้งมากอ่ะ คือปกติจะไปล้างที่อื่นมันจะมีเปียกๆบ้างนะเช็ดไอ้ขอบยางนี่คือไม่
ใช่ครับ แบ็คไหมครับพี่
ไม่ไม่เอา เดี๋ยวแหกโค้งเอา หน้าหน้าโลตัสนี่ไม่เอาดีแล้วที่ถามนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ชอบเลยที่ร้าน car care จะชอบขัดยางให้แล้วเขาจะขัดเลยออกมาแบบเนี้ยคือมันอันตรายมากสำหรับบิ๊กไบค์เนาะเฮียเนาะแต่อันเนี้ยดีมากเลยมีการถามแสดงว่ามีประสบการณ์แล้วนั่นนี่
ใช่ใช่
พอมีอยู่ครับ
นี่ประมาณนี้เฮียเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าเอางี้ฝากนิดนึง
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ของเลเนี่ย
ครับผม
อ่าจะเข้ามาลงมาล้างเนี่ย
ครับ
ฝากบอกว่ามาจาก เอฟ ซี เลเลแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวโอเค
ต้องบอกนะทุกคนต้องบอกนะเฮียเนาะถ้าไม่บอกไม่รู้นะครับทั้งรถยนต์และก็รถ
เดี๋ยว อ่า หมดไปทั่วไปได้ได้ได้หมดครับ
มอเตอร์ไซค์เลย อ๋อครับผมถ้าไม่เจอเฮีย
มาถ้าเจอก็เดี๋ยวมาดูเจ๊เจ๊อยู่
ได้ค่ะ
อ๋อฝากด้วยนะครับเจ๊
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดูแลพิเศษเดี๋ยวให้ราคาพิเศษทุกคนสำหรับ
นะครับ อ่า
เอฟ ซี เลยนะคะ
สุดยอดจริงๆวันนี้คุ้มมากเลย
ฝากร้านด้วยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
ฝาก
มาล้างรถได้ราคาโปรโมชั่นถูก
ติดตามเพจ
เลย
Eco Wash นะครับ
อืม
เพจ Eco Wash จอหอจอหอเท่านั้นนะครับที่เดียวต้องจอหอนะครับ
ต้องจอหอ นะครับจอหอก็เข้ามาก็
ที่เดียวในโคราชนะคะล้างรถระบบไอน้ำเรียนเชิญค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณเจ๊กับเฮียมากๆครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากน้องล้างรถถูกใจมากเลยมันต้องแบบนี้ไม่งั้นมันจะสุดประเทศได้ไงนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะทุกคนถ้าจะเลือกล้างรถที่ car care เลือก Eco Wash นะครับผมสาขาจอหอเท่านั้นนะครับก็เข้ามาก็บอกเลยนะครับผมว่ามาจากช่องพี่เลพี่เลแนะนำมาอะไรเงี้ยเราจะได้ส่วนลดพิเศษเนาะหรือโปรโมชั่นหากใครนะครับคืออยากจะล้างรถยนต์นะครับพวกเคลือบแก้วนะครับฟิล์มกันรอยเอ่ยอ่าคือทำทุกอย่างติดฟิล์มอะไรพวกนี้ก็รบกวนนะครับผมแจ้งบอกว่ามาจากช่องเลซ่าด้วยเราจะได้ส่วนลดโปรโมชั่นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับเฮีย
ครับผม
กลับแล้วครับผมขอบคุณครับเจ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับโชคดีครับเลยโชคดีครับ